Keep a secret.
นี่คือโลกแห่งฟุตบอลและมีทีมดังมากมาย และมีนักเตะดังๆมากมาย รวมไปถึงตำนานของนักเตะอีกด้วย และอยู่ในรายการ รายการ The Champion นี่คือผมแฟรงกี้เดยองครับผม ผมฟาตีนครับผม ผมนี่ครับผมมีรวมสามคนทอมัสฟาตินี่นะครับผม ผมไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เออเออขอบเออได้ครับเดอะบอยผมโจเซ่มูริโญ่นะครับผม ผมอยู่พรีเมียร์ลีกแล้วผมใช่ไหมครับผม ผมอยู่ท็อตแนมครับ นี่คือรายการ The Champion โคตรฮามุกนี้ฮาแน่นอนฮากระจายแน่นอน อือหือ เฮ้คงมานะน่าจะเป็นอย่างนั้นเออใช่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 น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ เออเนมเนม่าบังอะอะไรเหรอทำไมอะมีอะไรอะเด็กดูไฮไลท์เหรอไฮไลท์ฟุตบอลใช่ไหมเออใช่มั้งใช่เลยเอ็มบัปเป้ขอดูหน่อย อือหือ อือหือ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 อะไรวะเนี่ย โอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนแม่งพักแม่งเลย เออทำไมอ่ะผมก็ไม่รู้เลยว่าผมได้เซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วทำไมเพื่อนเพื่อนพรรคพวกเออหรือว่าเพื่อนเพื่อนของปารีสแซงต์แชร์แมงหรือว่าใน ไอ จี หรือใน Facebook แต่อาจจะเป็นไม่ได้ว่าทำไมต้องผลักผมด้วย ใช่ใช่ใช่ต้องผลักผมด้วย อันนั้นผมสมอืมศูนย์รวมด้วย อือหืออื้อหือนี่อยากปาร์ตี้ไหมล่ะครับพี่ อะไรเนี่ยฮะเนม่าทำไมมีอะไรอ่ะ อยากปาร์ตี้อ่ะทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะฮะทำไมอ่ะเออผมว่าผมปาร์ตี้ในวันต่อไป ไม่อ่ะอืมน่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ คือผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรแล้วแล้วทำไมมันต้องมาเป็นอย่างนี้แล้วแล้วจะบอกพูดแทรกกูจะไม่ทำไมเนี่ยฮะทำไมมีอะไรอ่ะเออทำไมเมื่อมีอะไรอ่ะฮะทำไมอ่ะฮะอ่ะผมไม่รู้ว่าคู่แทรกอ่ะ เออเอ็มบัปเป้ทำไมมันต้องมาเป็นอย่างนี้อ่ะใช่เหรอไม่ใช่เอ็มบัปเป้เหรอไม่ใช่เนย์ม่าเออผมรู้แหละ แต่แค่ว่าทำไมใช่ปาร์ตี้ที่อื่นก็ไปเถอะนะเขาจะมาหลับนะทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้ทำไมอ่ะไม่รู้ชีวิตผมเหรอไม่แปลกๆเหรอหรือว่าใช่ตอนที่เขารวมจากบาซ่าเอออะไรอ่ะทำไมมีอะไรอ่ะมันติดอยู่กับบาซ่าเหรอใช่ไม่รู้ว่ามันติดบาซ่าเปล่าแต่อาจจะต้องแน่ใจนิดหน่อยแล้วแล้วแล้วปาร์ตี้ก็อย่าปาร์ตี้ตั้งแต่ตอนเที่ยงหรือว่าตอนกลางคืนใช่ทำไมอะมีอะไรอะฮะทำไมมีอะไรฮะทำไมอะฮะแล้วทำไมเป็นแบบแบบนี้ก็ได้นะเออเชิงอยู่เข้าใจไหมใช่กูรู้แหละว่าจะให้กลับมานั่นแหละนะใช่เหรออดิมาเรียใช่ไม่รู้อะใช่เปล่าเออไม่ใช่หรอกอิมบัปเป้แล้วคาวานี่ผมขอโทษด้วยไม่มีอะไรหรอกก็แค่อยากจะปาร์ตี้กันด้วยแล้วอยากจะมีความสุขด้วยอยากมีความสุขด้วยเหรอใช่อยากมีความสุขด้วยแต่ทำไมต้องเป็นเป็นอย่างนี้นั่นแหละนะทำไมอะฮะ แล้วเราต้องเป็นอย่างนี้ มึงเซ็นอะไร มึงเซ็นอะไร เซ็นอะไร อะไร ไม่มีอะไรโคไบนี่ ผมขอโทษทีนะ นี่ข้างหลัง อือหือเฮ้ย นี่มันคืออะไรเนี่ย เออ ใช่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 เออ กูไม่อยากจะได้ไอ้นี่แล้วกูไปแล้ว กู retire แล้วกูไปละ แม่งไม่อยากพักพวกแล้ว อืม ก็นั่นแหละนะ อยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงผมไม่อยากอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงใช่ ผมก็ไม่รู้แหละว่าจะเป็นอย่างไรอะไรนะ แต่ว่าอยากอยู่กับข้างนอกเลยนะ ใช่ใช่เป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยนะ ใช่ใช่เป็นเรื่องที่เศร้ามากเลย อืม เราก็อาจจะเข้าใจแหละแต่ว่าทำไมต้องมาผับตรงนี้แล้วตอนนี้เนี่ยน่าจะใช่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 คงอาจจะรู้แหละนะ แต่ว่าน่าจะคงอาจจะรู้แหละนะทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้แล้วทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ ใช่ แล้วคนมาจีบก็มาจีบอย่างนี้ ใช่คงจะรู้แหละนะ ใช่
Hey man, are you okay?
เออว่าไงเนม่าว่าไงผมมาเศร้ามากเลยอ่ะ ใช่ทำไมอ่ะอีโมบี้นะครับผมทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ เออเอาขอขอหน่อย แต่ผมอยากมีพรรคพวกแล้วผมอยากจะคุยด้วย แล้วคุยประสบการณ์ในการใช้ชีวิตด้วย เหรอ ใช่ เราไม่มีแฟนเราเราคบกันหลายเดือนแล้วเนี่ย ใช่เหรออิโมบี้ใช่คงอาจว่าจะใช่นอนนะ ผมคบกับแฟนหลายคนเลย แต่ไม่มีใครคบสักคนเลย และถ้าเป็นแบบนี้มันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าชีวิตเราเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เสี่ยง แต่อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ว่าชีวิตเราเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ ผมมีสักลายเซ็นเฮ้ยสักลายเซ็นเหรอ เอาจริงๆดิ ใช่เหรอ ใช่ คงอาจจะรู้แหละว่าเรื่องเศร้าๆเป็นเรื่องที่ดีนะ และขออย่างหนึ่งคือถ้าอยู่คนเดียวผมว่าอาจจะพอได้อยู่นะนะ และผมจะอยากเล่าเรื่องประสบการณ์เหรอ ใช่เลยอยากรู้เล่าเล่าเล่าเรื่องประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอะใช่คงอาจจะรู้แหละนะเราเราก็ใช่เหรออาจจะรู้สึกดีใช่ไหมล่ะเราอยู่กันข้างนอกก็แล้วน่ะ ใช่วิวโคตรดีมากเลยโคตรดีที่สุดเลย ตั้งแต่เจอกับไผ่อะใช่เหรอเอาจริงดิเจอกับนักแสดงได้เหรอหรือว่าใช่ผมว่าเป็น YouTube แน่นอนนั่นแหละนะใช่เหรอเอ้ยเอาจริงดิอยู่กับไผ่เหรอใช่แน่นอนแล้วอยู่กับวิวที่สวยมากเลย นี่คือรายการ The Champion โคตรหามุกนี้หาแน่นอน
คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย่